เปิดละติ ค่ะสวัสดีค่ะ FC ของยายรักทุกท่านนะคะที่เข้าชม คลิปของคุณยายมาตลอดนะคะคุณยายขอขอบพระคุณค่ะลูกค้า FC ของคุณยายนะคะขอบคุณมากนะคะวันนี้คุณยายจะมา present ราคา 1,750 บาทนะคะคุณยายยกเลยเนาะ คุณยายจะนับไปตั้งแต่เลข20ลงไปเลขหาเลข1นะคะวันนี้ไม่ได้นับ1ถึง20นับตั้งแต่20ถอยหลังไปหาเลข1ค่ะ วันนี้คุณยาย present ราคา 1,750 บาทนะคะ งานสวยค่ะงานสามตะกอค่ะลูกค้า ลุกขึ้นมาเลยมา งานสามตะกอค่ะ ลายสวยนะคะ เหมาะสำหรับญาติผู้ใหญ่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ฝากซื้อเป็นของขวัญผู้ใหญ่นะคะเป็นลายพวกนี้ค่ะใกล้จะเข้าพรรษาแล้วค่ะ ซื้อฝากเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ด้วยค่ะที่ท่านรับชมอยู่นะคะ สวยนะคะลายนี้ก็สวยค่ะคุณยายผ่านนะคะ คุณยายวางไว้เลย เบอร์19ค่ะ เบอร์19ก็สวยไปอีกแนวหนึ่งนะคะสวยทุกผืนนะคะ เป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะ มัดหมี่ด้วยเขียวเหลืองค่ะ ราคา 1,750 บาทนะคะงานสามตะกอค่ะ คุณยาย ฝากเบอร์โทรฝั่งนี้ด้วยค่ะนี่เบอร์โทรของคุณยายนะคะเบอร์โทรจิ้มที่เบอร์โทรด้วยตากล้องค่ะ สวยทุกผืนนะคะ ค่ะคุณยาย present งาน 1,750 บาทค่ะ
ตรงนี้มันโดนแดดเก็บมาตรงนี้หน่อยหนึ่งเลย
เบอร์18ค่ะ เบอร์18ก็สวยโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะคะลายเขาเรียกว่าลายเต่างับค่ะเบอร์18ค่ะ ล้อมรอบไปด้วย ช้างนะคะช้างเป็นสิริมงคลเสริมสิริมงคลในตัวผู้ที่ซื้อใส่ผ้าไหมนะคะ ลายช้างนี่ค่ะเสริมบารมีเสริมมงคลค่ะ ลายเต่างับนี่สวยค่ะการมัดหมี่ก็คือเขียวเหลืองค่ะ ก็มี เชิงบนช้างขึ้นไปอีกก็เป็น ลายบายสีนะคะลูกค้า เป็นลายที่เป็นมงคลนะคะช่างเขาออกแบบมัดหมี่แต่ละผืนนี้คุณยายดูแล้วจะ เป็นตัวที่เป็นมงคลทั้งนั้นนะคะแต่ละลายแต่ละผืนนะคะ อันนี้ลายเต่างับค่ะผ่านเบอร์18ค่ะผ่านค่ะ เบอร์17ค่ะ เบอร์17ก็เป็นสีออกเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะก็สวยไปอีกแบบนะคะเนื้อผ้าแน่นค่ะหนาค่ะ งานสามตะกอค่ะ คุณยายฝากไปทางช่อง YouTube ของคุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำนะคะติดตามชมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยค่ะขอบคุณลูกค้ามากค่ะขอบคุณค่ะ ที่เข้าชมของคุณยายมาตลอดนะคะ ผ่านค่ะ เบอร์16ค่ะ เบอร์16ก็สวยไปอีกแบบนะคะเหมือนช่องทางน้ำไหลนะคะ เป็น มัดหมี่ด้วยเหลืองเขียวค่ะ เชิงบนเชิงล่างเป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะ เบอร์ค่ะเบอร์16นะคะก็สวยอีกแบบนะคะโดดเด่นนะคะโดดเด่นทุกผืนค่ะงานสามตะกอค่ะเป็นงานสามตะกอความยาว2 เมตรนะคะมาตรฐานค่ะมาตรฐานของไอ้ผ้าไหมมัดหมี่นะคะ คนอ้วนคนผอมใส่ได้นะคะความยาวมาตรฐาน2 เมตรลึก1 เมตรนะคะ ผ่านเบอร์16ผ่าน เบอร์15ค่ะ เบอร์15ก็สวยไปอีกแบบนะคะสวยไปต่างแง่ต่างมุมนะคะ นี่ก็มีหน้านางด้วยค่ะเบอร์15ค่ะเป็นต้นสนค่ะโบราณค่ะนี่ลายเก่าลายโบราณของเรานะคะแต่สวยค่ะ สวยตลอดมีหน้านางค่ะเม็ดมะขามเข้มค่ะมัดหมี่ด้วยเหลืองนะคะสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ เป็นงานสามตะกอนะคะงานนี้งานสามตะกอค่ะจิ้มไปที่เบอร์โทรด้วยค่ะฝากไปทางเบอร์โทรด้วยค่ะเบอร์โทร ถ้าลูกค้าดูแบบดูไม่ทันก็คือ ฝากไปทางช่อง YouTube ของคุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำผ้าเก่าเก็บผ้ามือสองนะคะ เป็นงาน นี้งานสามตะกอค่ะ สวยนะคะ เบอร์15ผ่านค่ะ เบอร์14ค่ะ เบอร์14ก็สวยไปอีกแบบนะคะสวยคนละแบบค่ะนี่ก็ลายสวยค่ะ กลับไหมกลับไหมน่าจะกลับนะคนติดเบอร์ให้กลับ
ไม่กลับไม่กลับ
ไหม
ไม่กลับ
นะคะ
ถูกต้องแล้ว
มันไม่ใช่แบบนี้เหรอมันต้องแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่
มันต้องเอา
มันเหมือนกันมันเหมือนกัน
ปลายแหลมขึ้นค่ะ เบอร์14นะคะ
อันนี้14ใช่ไหม
ค่ะนี่เบอร์14ค่ะเบอร์ 14
เม็ดมะขามเข้มใช่ไหม
ค่ะเม็ดมะขามค่ะมัดหมี่ด้วยเขียวเหลืองนะคะ เม็ดมะขามเข้มค่ะสวยทุกผืนนะคะงานสามตะกอค่ะเนื้อผ้าแน่นค่ะ
สวยค่ะ
เป็นไหมบ้านทางพุ่งนะคะทางยืนคือไหมจุนนะคะลูกค้าค่ะ ผ่านเบอร์13ค่ะ นี่เบอร์13ค่ะเบอร์13ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะสวย แต่ละผืนกับความสวยจะแตกต่างกันไปแต่ละแนวแต่ละแบบนะคะ ขอชมงานมัดหมี่ของช่างด้วยค่ะช่างออกแบบได้สวยมากนะคะแต่ละผืนสวยมากค่ะโดดเด่นสวยค่ะ งานสามตะกอนะคะผ้าพวกนี้เป็นงานสามตะกอค่ะ งานสามตะกอ สวยค่ะเนื้อผ้าแน่นค่ะเนื้อผ้าดีค่ะ
1,750ใช่ไหม
1,750 บาทนะคะทุกผืนค่ะ 1,750 บาทค่ะ งานวันนี้จะ present งานสามตะกอ 1,750 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าดูไม่ทันดูย้อนหลังก็คือ ฝากไปทางช่อง YouTube ของคุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำค่ะผ้ามือสองผ้าเก่าเก็บนะคะขึ้นหน้าปกว่าแบบนี้นะคะของคุณยายค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณยายมีอะไรก็ add ไลน์ไปทักถามกับคุณยายได้ค่ะที่085ค่ะที่ไปทางเบอร์โทรด้วยค่ะ 0856566018 และ 0916675484 นะคะเบอร์โทรค่ะ add ไลน์เข้าไปแล้วคุณยายจะ ส่งภาพให้ดูไทม์ไลน์นะคะถ้าลูกค้าดูไม่ทันนะคะ ค่ะสวยทุกผืนนะคะจะออกน้ำเงินเข้มค่ะผืนนี้ค่ะเหมาะสำหรับเป็นของขวัญผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ได้นะคะมีแต่ผ้าสวยๆจ้ะ เบอร์11ค่ะ เบอร์11ก็สวยอีกแบบนะคะ ผ้าไหมนี้เขาจะเวลาใส่ไปซื้อใส่ไปนี้ เขาจะมีราศีกับตัวของเขานะเวลาใส่เวลาเราขยับเคลื่อนย้ายจากเขาจะเป็นเงานะคะผ้าไหมนี่คะ สวยทุกผืนค่ะงานสามตะกอค่ะการมัดหมี่ก็คือเขียวเหลืองค่ะมีชมพู แซมไปด้วยดอกชมพูดอกสีฟ้าสวยนะคะผืนนี้ก็สวยค่ะ ความยาว2 เมตรค่ะและกว้าง1 เมตรค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งค่ะไหมยืนก็คือเป็นไหมจุนค่ะ สวยนะคะผ่านเบอร์11ค่ะ เบอร์10ค่ะ เบอร์10ก็สวยโดดเด่นอีกไปอีกแบบนะคะสวยแต่ละแบบสวยไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าดูเลือกเลยค่ะมีแต่ผืนสวยๆค่ะเบอร์11เบอร์10ก็สวยค่ะงานสามตะกอค่ะเป็นมัดหมี่งานสามตะกอค่ะราคา 1,750 บาทค่ะทุกผืนนะคะ คุณยายจะ present เป็นล็อตเป็นล็อตนะคะ วันนี้ก็ present ราคา 1,750 บาทค่ะ ติดต่อไปกับช่องคุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำผ้ามือสองผ้าเก่าเก็บนะคะ ลูกค้าค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยค่ะขอขอบพระคุณลูกค้ามากค่ะที่ติดตามคุณยายมาตลอดนะคะ เบอร์ 9ค่ะ เบอร์ 9ก็สวยอีกแบบนะคะเป็นลาย เหมือนลายประตูโขงแล้ว ลายใบสีหรือลายคุณยายก็ รู้ว่าแต่มันสวยนะคะ ผ้าพวกนี้สวยทุกผืนค่ะงานสามตะกอค่ะ 1,750 บาทนะคะ ลูกค้าสวยทุกผืนนะคะเนื้อผ้าดีค่ะไหมบ้านทางพุ่งค่ะตัวยืนคือไหมจุนนะคะไหมจุนก็เป็นไหมแท้ค่ะ ผ่านค่ะเบอร์ 9ค่ะเบอร์ 8ค่ะ เนื้อผ้าแน่นค่ะแน่นทุกผืนนะคะงานสามตะกอสวยมากค่ะนะ นี่ก็ลายรวงข้าวก็สวยค่ะ เบอร์ 8ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะสีแดงเม็ดมะขามค่ะ ตัวมัดหมี่เป็นเหลืองเขียวสวยสลับสีได้สวยมากค่ะ ราคา 1,750 บาททุกผืนนะคะเบอร์ 8ก็สวยนะคะ ลูกค้าสนใจทักถามมากับคุณยายก็ถามบอกว่าบอกเบอร์ค่ะคุณยายทำเบอร์ให้เรียบร้อยทุกผืนนะคะ ผ่านเบอร์ 8ค่ะเบอร์ 7ก็สวยอีกแบบค่ะ เบอร์ 7ก็ สวยค่ะสีม่วงชมพูค่ะ สีม่วงชมพูก็สวยไปอีกแบบลายนาคีค่ะ เบอร์ 7ก็สวยนะคะลายนาคีสวยค่ะเบอร์ 6ค่ะ ให้เบอร์ 6เบอร์ 6ก็สวยอีกแบบนะคะ
อันนี้ลายแปลกดีเนาะ
ค่ะคุณยายฝากไปดูเบอร์โทรนะคะเบอร์โทร085ค่ะ656018ค่ะจิ้มมาทางเบอร์โทรด้วยค่ะ สวยนะคะสวยทุกผืนจ้า ลายแปลกๆนะคะลายมาใหม่ค่ะคุณยายจะเอาของมาใหม่ทุกวันนะคะ present ของใหม่ทุกวันนะคะ เบอร์ 6ก็สวยนะคะ 1,750 บาทงานสามตะกอค่ะ เบอร์ 5ก็สวยไปอีกแบบค่ะ เชิงล่างบนเป็นสีม่วงชมพูนะคะสลับ ดอกการมัดหมี่คือเขียวเหลืองมีฟ้าแกมแซมขึ้นมาสวยค่ะ ดูโดดเด่นนะคะ งานสามตะกอราคา 1,750 บาทค่ะ สวยทุกผืนค่ะ ผ่านนะคะเบอร์ 5ผ่านค่ะเบอร์ 4ค่ะเบอร์ 4ก็อีกแนวหนึ่งนะคะลูกค้าดูนะคะ เบอร์ 4ออกโทนน้ำเงินแก่ค่ะ ลายประตูโขงค่ะสวยค่ะ น้ำเงินแก่ก็สวยอีกแบบนะคะ คุณยายฝากดูทางช่องของ YouTube ของคุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำผ้าเก่าเก็บผ้ามือสองนะคะขึ้นปกแบบนี้คือคุณยายรักค่ะ present ผ้าไหมหลุดจำนำค่ะ ในราคา 1,750 บาทนะคะ ลูกค้าเป็นผ้าใหม่นะคะไม่ใช่ผ้ามือสองนะคะ ผ้าหลุดจำนำไม่ใช่ผ้ามือสองเป็นผ้าใหม่ค่ะ เนื้อผ้าดีเนื้อผ้าแน่นค่ะช่วงนี้งานหลุดจำนำมีเยอะค่ะช่วง สภาวะแบบนี้ค่ะโควิดนี้ค่ะมีแต่ผ้าหลุดจำนำนะคะคุณยายมา present ทุกวันค่ะ เบอร์ 4ก็สวยค่ะผ่านเบอร์ 3ค่ะ เบอร์ 3ก็ออกแนวหวานค่ะ เป็นชมพูนะคะเป็นชมพูออกหวานหวานชมพูมัดหมี่เขียวชมพูก็สวยค่ะสลับดอกได้สวยค่ะ สวยทุกผืนนะคะ 1,750 บาทนะคะลูกค้า 0856566018 และ 0916675484 นะคะเบอร์โทรของคุณยายมี2เบอร์นะคะ คุณยายฝากดูทางช่อง YouTube ของยายรักผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ คุณยายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะขอขอบพระคุณลูกค้าทุกคนที่ติดตามคุณยายค่ะ เบอร์ 2ค่ะเบอร์ 2ก็สวยอีกแบบนะคะ ลายเต่างับก็สวยค่ะบริวารช้างเชิงล่างบน มีกระช้างล้อมรอบค่ะบริวารนี้ค่ะเป็นเสริมสิริมงคลสำหรับผู้ที่ซื้อใส่นะคะ ช้างนี้เป็น สัตว์ที่เป็น มงคลนะคะลูกค้า เวลาซื้อไปใส่แล้วผ้าไหมนี้ก็จะมีราศี ทุกผืนนะคะราศีเวลาเราใส่ไปขยับเคลื่อนย้าย มันจะเป็นเงานะคะเงากับตัวของเขาเลยค่ะผ้าไหมนี่ค่ะราคา 1,750 บาทราคาเบามากค่ะช่วงโควิดราคาเบาราคาสวยค่ะปกติราคาอยู่ 2,700 นะคะพวกนี้ค่ะ แต่คุณยาย present ช่วง โควิดราคาจะเบามากค่ะราคาสวยมากค่ะเบอร์ 1ค่ะ เบอร์ 1ก็สวยอีกแบบนะคะ โดดเด่นมากค่ะเนื้อผ้าแน่นมากเลยค่ะคุณยายจับขึ้นนี้ หนักมือมากเลยค่ะผ้าผืนนี้ค่ะ เบอร์ 1ก็สวยค่ะเชิงล่างบนก็เป็นม่วงชมพูนะคะ สลับมัดหมี่ดอกก็คือมีเขียวเหลืองมีชมพูขาวสลับลายได้สวยมากค่ะ เหมาะสำหรับไปซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่เป็นของขวัญญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยค่ะลายสวยๆมากค่ะ สวยทุกผืนนะคะผ้าพวกนี้ค่ะราคา 1,750 บาทค่ะ คุณยาย present ราคา 1,750 บาทนะคะวันนี้ค่ะ คุณยายจะขอ ปิดรายการด้วย ผ้าลายนกยุงค่ะ นี่ผ้าลายนกยุงค่ะพวกนี้ปิดรายการ เบอร์5ค่ะผ้าลายนกยุงนะคะสวยราคา 2,250 บาทค่ะ ลายนกยุงนี้เขาจะราคาจะ สูงกว่าราคา 1,750 บาทอยู่นะคะแต่เนื้อผ้าแน่นค่ะ ละเอียดค่ะทำลายนกยุงนกยุงนี้เป็นสัตว์ที่มีมงคลนะคะสำหรับผู้ที่ซื้อใส่ไป ในงานนี้มง เป็นลายนกยุงนี่คือว่าพยุงนี่คืออยู่พยุงทุกอย่างนะคะ พยุงทรัพย์พยุงตัวเราได้ทุกอย่างค่ะ
แดงเลือดหมูใช่ไหม
แดงเลือดหมูค่ะสีนี้เป็นแดงเลือดหมูนะคะ นกยุงมีความหมายนะคะพยุงค่ะ
เบอร์5นกยุง
เบอร์5นกยุงค่ะเป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ
แดงเลือดหมู
เบอร์4เป็น เบอร์4เป็นม่วงชมพูค่ะเป็นนกยุงเหมือนกันนะคะ ผู้ที่ลูกค้าที่ชอบเกี่ยวแก่กับลายนกยุงคุณยายเอามา
สวย
present นะคะวันนี้ค่ะมีอยู่5ผืนค่ะ
อันนี้แดงเลือดนกใช่ไหม
ตัวนี้เป็นม่วงชมพูค่ะ
หรือไม่ เหรอ
ม่วงชมพูเป็นนกยุงนี้มีความหมายนะคะพยุงนะคะ พยุงทุกอย่างค่ะสวยทุกผืนนะคะ ผ่านค่ะเบอร์3ค่ะ เบอร์3
เม็ดมะขามใช่ไหม
ก็เม็ดมะขามแขกก็ไม่ใช่มันเป็นสีม่วงมังคุดค่ะ
อ๋อ
ค่ะม่วงมังคุดค่ะเบอร์3ก็สวยนะคะนกยุงสวยมากค่ะพยุงนะคะพยุงทุกอย่างค่ะ คือว่านกยุงมีความหมายมากนะคะสำหรับผู้ที่ ใส่ค่ะใส่ผ้าถุงลายพยุงค่ะลายนกยุงคือพยุงนะคะ สวยมากนะคะสวยทุกผืนค่ะผ่านเบอร์3ค่ะเบอร์2เป็นเขียวค่ะ อันนี้เป็นเขียวมรกตค่ะสวยมากค่ะโดดเด่นมากค่ะ จะเป็นลายนกยุงค่ะพวกนี้ค่ะลายสักราคา 2,250 บาทนะคะพวกนี้ค่ะ เพราะว่าช่างเขาทำยากค่ะพวกลายนกยุงนี้ค่ะ ลายเขียวมรกตสวยค่ะ
มันเป็นงานประณีต
งานปานีตมากค่ะเนื้อผ้าแน่นเนื้อผ้าสวยค่ะพวกงานนี้ค่ะ ค่ะสวยค่ะ ลายนกยูงมีแต่สวยๆนะคะ
อันนี้น้ำทะเลบ่
2,250 บาท เนื้อผ้าแน่นมากค่ะ เนื้อผ้าสวยนะคะสีน้ำทะเลค่ะ
น้ำทะเลใช่ไหม
ราคา
มันอยู่ในกล้องเป็นสีฟ้า
2,250 บาทขอโทษผิดขออภัยด้วยนะคะ
กดไปมัน สีน้ำทะเลนะคะ
เป็นสีน้ำทะเลค่ะ
สวย
สวยทุกผืนนะคะ ออกลูกออกรวงดี
อ่า
ค่ะ สวยทุกผืนค่ะ เป็นสีน้ำทะเลค่ะ ลายนกยุงพยุงมีความหมายนะคะ พยุงค่ะ พยุงทุกอย่าง
อ่า
สำหรับผู้ที่ใส่ค่ะ งานนี้งานเนื้อแน่นมากค่ะ 2,250 บาทนะคะ พวกลายนกยุงค่ะ มีอยู่ 5 สีนะคะ ลูกค้า มีอยู่เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 5 ค่ะ คุณยาย วันนี้คุณยาย present พวกลายนกยุงและราคา 1,750 บาทนะคะ คุณยาย present ไป2รายการนะคะ คุณยายขอขอบคุณมากค่ะ ที่ลูกค้าติดตามคุณยายมาตลอดนะคะ คุณยายฝาก กดติดตามฝากดูทางช่อง YouTube ของคุณยายด้วยค่ะ คุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำค่ะ ผ้ามือสองผ้าเก่าเก็บนะคะ แต่ช่วงนี้ผ้ามือสองนี้ ไม่ได้ไปหานะคะ เพราะว่ามันเป็นโควิดค่ะ แล้วก็ไม่กล้าไปไหนค่ะ คุณยายขอขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ฝากดูทางช่อง YouTube ของคุณยายด้วยค่ะ เป็นคุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ ขอบคุณ FC ที่ติดตามคุณยายมาตลอดมากค่ะ ขอบคุณค่ะ